สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่มันต่ำเพิ่น
สวัสดีค่ะ
ยังเป็นสีกาอยู่ กำลังสิ
จะไปไก่เพิ่นได้แม่
ว่าเพิ่นเกาหัวเลยสีกาแบบใด เราจะมาหอดเมื่อยรถบ่ล่ะ
เมื่อย นั่งแต่บักไก่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าโลแล้วนี่
อืม
มันเก่าร้อยโลสิบ่ตาย
อันนี้น้องหยังนี่
น้องน้อย
น้องน้อยมาผู้ใหญ่
น้องน้อย น้องใหญ่สิเปลี่ยนชื่ออยู่
เด้
น้องน้อยคือผู้ใหญ่เลย
อันนี้น้องหยังซั่นนี่
น้องน้อยยังคือผู้ใหญ่
นี่แม่เหียนจ้า
เหียนยังคือเตี้ยเนี่ยโอ้ความซื่อสมซื่ออยู่เนาะ
ผสมซื้อ
อันนี้ปลาทูกับหมกหมู กินข้าวไปหน่อย ไปสุขุมขึ้นหน้าลงรถแท้ มาฮอดแล้วก็พากันผูกอูนอนพุ่นพุ่น
บ่ได้นั่งคันเดียวกัน
น้ำศาลา เราจะหันไปหันไปหันไปแล้วก็เจอแจ็คพอต แล้วเราก็เจอแจ็คพอตเต็มเต็ม ไปน้ำหาพระเยซูขุมกันหิวเข่าแล้ว นอนสำบายเฉิบสูบยาทวนทวน
อย่าเจ้าของน้อยยายไม่ด่าล่ะ
อืม เมื่อยป่ะ
เมื่อยครับนี่เนาะ
อืม
เมียนอน
เมื่อยนอน
เมียนอนว่ะ
อันนี้คอนวอยทีมงานคอนวอย กำลังกินเข่าวกำลังพักผ่อนกัน พาไปน้ำหาพระเยซูขุม เพื่อนพระเยซูขุมมากินเข่าวกัน พระเยซูขุม
ไปแล้วจ้า
ลงมาแล้วเตี่ย ไปทางไหนเนาะคือบ่เห็นเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ มื้อนี้สถานที่แคบคักพี่น้อง แคบคักแคบแน่ ไปซื้อหยังซื้อมาแล้วแม่เพีย ทั้งปลาทูทอดทั้งกันอันคือกันเลยบาทนี่ น้ำหาอยู่ก็ได้ ได้สันหมกหมูกับอัน โอ้อันอันหมกหมูใส่ปีกับอัน ปลาทูคือกันพี่น้อง บุญกฐินตำกันมึงดู ก็บ่ถามเฮาได้ว่าอีหยังอีหยังก็บ่ทักแชทถามบอกหลายเที่ยแล้วกันฮอดงานฮอดหยังให้ให้ทักแชทถามกันนั่งรถคนละคันนั่นน่ะ
ก็ไป เรียกแล้ว
บอกหลายเที่ยแล้วมันซื้อมากับเปียงเงินเห็นบ่นี่
เวลาตำบักทั่วเด้ เวลาตำบักทั่วเด้
ตำบักทั่วแหล่นั่น ก็บ่ไปซื้อตำบักทั่วแหล่ไปคืนไป
โอ้ยอายเพิ่น
แต่ว่าอีหยัง
นี่ล่ะ ฮะ
ก็คันสีส้มอยู่ไสบุบัด
คนทั้ง
เคยจานอยู่หั่น
เอาอิ่มบ่นี่ทั้ง
อิ่ม
ไปอยู่บ่
บ่
อ้าว อ่ะ
ปุ่นปุ่นปุ่นไปศาลาปุ่น อู้ หาหม่องกินข้าวพี่น้องหาหม่องอยู่หม่องเซาหาหม่องพักหม่องซน เฮ้ย นี่นั่งนี่ก่อนก็ได้ดอก กินแล้วจะไปหาหม่องนอน
นอนนี่เด้นี่
เอาปูสาดแล้วเตี่ย
โอ้ยสาดเฮาดินี่
โอ้เตี่ย
ผู้ใดมาปูนี่นอนนี่
เอาก็สร้างเขา เอาก็นอนมั่งสิก็ได้ดอก
บ่นอนบ่ได้เตียงคนละระดับ
เอาเกาหัวมาใกล้พี่ตัว
เน็บตายตัวก็สินอนมาจังซี่แล้ว
โอ้ย
บ้านดีกับคน เว้ย
เดี๋ยวจะเป็นสั่น เออ
มันจะให้ยังไงรถเหมือนรถบัสมาฮอดที่หลังรถคอนวอยแม่จะไปสั่งอิหยังอยู่เขายังบ่เข้าใจอยากเข้าใจอยู่แต่บ่เข้าใจ
เขาจอดอยู่ปั๊มเขาจอดอยู่ปั๊ม
จอดให้จอดก็รอดกันเนี่ย
มาหาเปิดอะไรอีกอย่าไปอืม
ใจหายเป็นนี่คน นอนทั้งรถมันสิลาดมันก็ลากกับเมื่อยตัว เอาเหตุผลมาว่ากันรถ บ้านใจดี
เอาแค่นี้แหละพี่น้อง
<laughs>